คลิปนี้เดี๋ยวแอดมินจะมาชวนคุยหลังรับชม MV ใหม่ New Woman กันนะคะ พร้อมถอดรหัสสัญลักษณ์อะไรต่างๆใน MV นะ แล้วก็คนใกล้ตัวแอดมินมีทั้งแบบชอบมาก ชอบเฉยๆ แล้วก็มีบางคนแบบไม่ชอบด้วย เดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปคุยกันหลังรับชม MV เพลง New Woman กันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยค่ะทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ขอขอบพระคุณ FC น้องลิซ่าขาประจำนะคะ แอดมินให้ฉายาว่าเป็นขาประจำไปแล้ว ที่ส่ง Super Thanks มาให้แอดมินในคลิปก่อนหน้าจำนวน 200 บาทนะคะ โอ้โห ต้องบอกเลยค่ะว่าแอดมินขอขอบพระคุณจากใจจริงนะคะสำหรับผู้มีอุปการะคุณ account นี้นะคะ แล้วก็ส่งกำลังใจมาให้แอดมินในหลาย ๆ คลิปก่อนหน้าคือบ่อยมากอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาเข้าเรื่องเพลงกันดีกว่านะคะทุกคนตั้งแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ใครตื่นเช้ายกมือเลยนะ แล้วก็ตอนนี้ใครยัง stream เพลงกันอยู่บ้าง แล้วก็ใครยัง hype น้องในทวิตกันอยู่ เอาเป็นว่าใครว่างวันนี้ทำงานเสร็จแล้วกลับถึงบ้านแล้วแอดมินก็ฝากช่วย stream เพลงกันหน่อยนะคะ หลักๆก็ทาง YouTube แล้วก็ Spotify นั่นแหละค่ะทุกคน แต่ว่าอย่างไรก็ตามตอนนี้คือเอาจริงๆไปดูยอดอะมันจะ 10 ล้านแล้ว แต่เชื่อว่ายังไงก็ตามมันทะลุอยู่แล้ว 10 ล้าน แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ย อยากได้ประมาณอยากให้เกิน 20 ล้านนะคะ ก่อน 7 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องเพลงกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวนะ เป็นเพลงที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆหลายอย่างมากๆ เอาเป็นว่ามันเป็นเพลงที่ค่อนข้างบ่งบอกถึงผู้หญิงยุคใหม่นะคะ ที่ก็ต้องปรับตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับทุกสถานการณ์นั่นแหละ เดี๋ยวเราคุยเรื่องเพลงกันก่อนนะ คือดนตรีทำนองเนื้อร้องค่อนข้างเขียนไปในทาง empower พลังหญิงอะค่ะ แล้วก็การให้ผู้หญิงเนี่ยลุกขึ้นมาเห็นคุณค่าในตัวเอง เชื่อมั่นในความสามารถแล้วก็ดึงศักยภาพที่เป็นจุดแข็งของตัวเองเนี่ยมาสร้างคุณค่าให้กับตัวเองให้ได้ แล้วก็ มันมีเนื้อเพลงในท่อนสุดท้ายนะคะ เป็นอะไรที่แซ่บแบบฟาดมาก การทิ้งทวนว่าถ้าชีวิตคุณแย่ก็อย่าได้ไปโทษแม่คุณนะคะ ลุกขึ้นมาค่ะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองซะในวันนี้ แล้วก็เป็นผู้หญิงยุคใหม่ซะ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนความหมายของเนื้อเพลงนะทีนี้เดี๋ยวเราเอาภาพรวมเฉพาะเรื่องเพลงก่อนนะคะ ฟังเพลงเดี่ยวๆแอดมินแนะนำนะคะให้ไปฟังใน Spotify เพลงนี้ค่อนข้างแตกต่างจากเพลง Rockstar คือถ้าถามนะความฟังไม่กี่ครั้งแล้วติดหูเนี่ยความเห็นส่วนตัวของแอดมินเลยคือ Rockstar ติดหูง่ายกว่านะ แต่ไม่รู้นะบางคนอาจจะบอกว่าเพลงนี้ติดหูง่ายกว่าก็ได้ แต่สำหรับแอดมินเนี่ย Rockstar ค่อนข้างแบบฟังรอบสองรอบมันก็แบบติดหูไปแล้ว แต่เพลงนี้มันเป็นเพลงที่เปิดฟังได้เรื่อยๆอะค่ะ feel กำลังขับรถไปต่างจังหวัด เปิดเพลง เปิดซันรูฟ ร้องตามยกตามเบาๆ ผมปลิวสยายไปกับสายลมอะไรประมาณนั้นน่ะ มันให้feeling ในทำนองนั้นเลย ส่วนตัวชอบท่อน Hit you when I serve you better swerve revving up my aura ถ้าแอดมินร้องไม่พอขออภัยนะคะ กับท่อนแรกที่เปิดตัว Here I Go อะค่ะ แล้วก็ Crack This Wall เป็นท่อนที่สร้างความสนใจให้กับเพลงนี้ แต่ว่าที่แบบฟังแรก ๆ อาจจะเอะนิดนึง คือท่อนของพี่โรซาเลียที่มันแทรกเข้ามา จริง ๆ ดนตรีการร้องเสียงร้องอะไรคือดีนะ ท่อนเนี้ย แต่หูน้อยๆของแอดมินเนี่ยฟังแล้วมันเหมือนอยู่ดีๆ มันตัดสลับดนตรีกันแบบ contrast มากอะค่ะ คือมันมาเร็วใช่ไหมพอเวลาโยกมาแบบท่อนพี่โรซาเลียปุ๊บมันมาช้าแล้วมันก็เป็นแบบจังหวะอีกแนวหนึ่งเลย จะเปรียบเทียบยังให้เห็นภาพยังไงดี คือเหมือนเราขับรถอยู่ดีๆแล้วข้างหน้ามีมอไซค์มาตัดหน้า แล้วเราต้องเหยียบเบรกอะทุกคน อารมณ์แบบค่อนข้างปรับอารมณ์ตามหนักมากนะคะ แล้วเราก็อาจจะมีความเอ๊ะได้ในตอนที่เราฟังแรก ๆ อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าถามว่ามันใช่จุดที่ทำให้เสียหายอะไรสำหรับเพลงนี้ไหม คือมันไม่ใช่นะ คือถ้าฟังใน Spotify สักประมาณแบบ 10 รอบขึ้นไปอะแอดมินบอกเลยว่าจะรู้สึกชินละ และจะรู้สึกว่าท่อนเนี้ยมันมีเสน่ห์ด้วยซ้ำ ด้วยเสียงร้องของพี่โรซาเลียนะคะ ได้กลายเป็นท่อนที่ทำให้เพลงเนี้ยดูแบบ มันดูมันก็ดูมีอะไรแบบอีกอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็แตกต่าง แล้วก็ด้วยเสน่ห์ของภาษา Spanish ด้วยไง แล้วเพลงนี้มันแปลกมากค่ะทุกคน ไม่รู้มีใครแบบเห็นด้วยกับแอดมินไหมนะ แต่ว่าเพื่อนบางคนก็เห็นด้วย คือถ้าเราดูพร้อม MV อะ MV เป็นอะไรที่แย่งซีนหมด เพราะว่างานภาพ MV มันคือขั้นเทพ จนเราแบบจะไม่ได้โฟกัสอะไรกับเพลงเลยเว้ย แต่ถ้าเราไปเปิดใน Spotify แล้วก็ฟังดูนะคะ ตอนอาบน้ำล้างจานทำอะไรก็ได้อะและจะรู้เลยว่าเนื้อร้องทำนองดนตรีเป็นอะไรที่ค่อนข้างแปลกใหม่ แล้วก็มีความเก๋ ใครยังแปลกๆกับเพลงนี้อยู่ลองไปฟังใหม่นะคะ แต่ถ้าคุณฟังบ่อยๆ เกินแบบ 30-40 รอบ แล้วยังไม่ชอบอีก ก็อาจจะไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่าเรื่องสุนทรียภาพทางด้านดนตรีแต่ละคนคือเราเสพไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติอ้อแล้วก็ขอพูดเรื่องน้องลิซ่าหน่อยนะคะ คือแอดมินอะชอบน้องอยู่อย่างหนึ่งคือ Rockstar ที่ปล่อยออกมาก่อนหน้าจนถึง New Woman อะสไตล์เพลงมันเป็นอะไรที่แตกต่างกันเลยเว้ยทุกคน ผู้หญิงคนนี้ไม่มีการซ้ำแนวอะแต่พูดยังไงดีคือ มีอะไรให้แบบฮะว้าว ไม่เหมือนเลยเว้ย แปลกไปอีกแนวอะไรประมาณนี้ แล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่อินเตอร์จ๋ามากกลิ่นอินเตอร์ฮอลลีวูดจ๋ามาก และน้องเองก็ใช้ range เสียงที่ร้องออกมาคือน่าจะเป็น high note นะคะ เสียงสูงด้วย ไม่เคยได้ยินเสียงร้องของน้องแบบนี้มาก่อนเหมือนกันนะ แล้วก็เพิ่งเคยได้ยินเต็มๆก็เพลงนี้นี่แหละค่ะ แล้วก็มันทำให้รู้สึกว่าว้าวเว้ยลิซ่ายังมีอะไรที่ยังแบบปล่อยออกมาให้เราเห็นได้อีกเรื่อยๆนะคะ แล้วมันมีแต่ความครีเอทีฟอะค่ะมากขึ้นไปอีกอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวตัดมาที่ MV กันบ้างดีกว่านะคะ ไม่ขอใช้คำว่าทำถึง แต่ขอใช้คำว่าทำเกินไปมากนะคะ ด้วยผู้กำกับระดับพี่เดฟไมเออร์ทุกคนไมเออร์ผู้กำกับชื่อดังในวงการเพลง แล้วก็ไม่ใช่ว่าแบบเขาจะรับถ่ายงานให้กับศิลปินง่ายๆนะคะ เพราะว่าพี่เขาเองก็ช่างเลือกศิลปินที่จะมาทำงานร่วมด้วย ไว้ mood and tone การถ่ายทอดเรื่องราวภาพสีแสงสไตล์มันทำทุกอย่างถึงอะค่ะ ต้องใช้คำว่าทำทุกอย่างเกินด้วยซ้ำนะคะ คือมันแย่งซีนจากเพลงมาก ด้วยความที่เราได้ สองศิลปินหญิงสุดฮอตอะค่ะมา featuring กันในเพลงนี้ด้วย แล้วทั้งคู่ก็มีความสวยและความโดดเด่นในสไตล์ของตัวเองนะ ยิ่งไอฉากนั่งกันบนรถอะในลุคเนี้ยแอดมินว่ามันสามารถไปทำเป็นภาพโฆษณา สั้นได้เลยนะคะ ad video คือมันสามารถขายรถได้เลยอะค่ะ แล้ว MV คือมัน cap มาทุกฉากสวยอลังการทุกฉาก แฟชั่นเก๋มากจริงๆ ถ้าถามแอดมินตั้งแต่ลาลิสามันนี่ SG Rockstar เอาเป็นว่าทุกเพลงที่น้องร้องมาแอดมินชอบเพลงแล้วก็ MV นี้มากที่สุดนะคะ คือถ้าใครเป็นแบบสายอินเตอร์ก็น่าจะเห็นด้วยว่าเพลงนี้มันเป็น MV คือสไตล์ฮอลลีวูดจ๋า แต่ถ้าใครชินกับ K-POP เพลงนี้ก็อาจจะไม่ใช่เพลงที่คุณชอบมากที่สุดนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติอาทีนี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินหลังจากได้รับชม MV เพลงใหม่อย่าง New Woman นะทุกคน ซึ่งก็เป็นเพลงที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยแหละค่ะเชิญพี่สาวสุดสวยอย่างพี่โรซาเลียมาร่วม featuring กันในเพลงนี้ด้วย พี่โรซาเลียสวยนะคะใน MV นี้ต้องขอชมนะคะ ก็ความสวยก็คือแบบ กินกันไม่ลง แต่เป็นความสวยแบบคนละสไตล์นะคะทุกคน แล้วก็เสียงพี่โรซาเลียร้อง Spanish ก็แบบมีเอกลักษณ์อะก็มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ส่วนตัว จากที่ได้สอบถามเพื่อนรอบข้างแอดมินบางคน ค่อนข้างชอบเพลงนี้มากๆนะคะ ก็ชอบกันหลายคน บางคนก็บอกเฉยๆ บางคนบอกยังเข้าไม่ถึงก็มี คือมันก็มีหลากหลายนะคะสำหรับคนที่ทั้งเขาเรียกอะไรนะ เป็น FC น้องแล้วก็ไม่ได้เป็นเนาะ แต่ถ้าถามเรื่อง MV มีแต่คนชอบมากนะคะ แล้วก็บอกว่า MV ทำออกมาค่อนข้างดีนะคะ ต้องใช้คำว่าดีโคตรๆเลยแหละ แล้วก็หลายคนชอบ ส่วนใครชอบอะไรยังไงช่วงไหนก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันได้นะคะ จริงๆเราพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะ แต่ว่ายังไงคอมเมนต์อะไรยังไงอ่ะขอแบบให้เกียรติศิลปินด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ MV แต่ละฉากที่ใส่มาในเนื้อเพลงคือมันมีความหมายหมดเลยค่ะ อย่างซีนแรกที่มีผู้หญิงนั่งอ่านนิตยสารหน้าปกของลิซ่ารูปน้องลิซ่า Rockstar นะคะ กับคำภาษาอังกฤษว่า alter ego ไม่รู้มันออกอย่างนี้หรือเปล่านะ ความหมายของคำนี้ก็คือการสร้างตัวตนใหม่ในอีกเวอร์ชันก็มีนักจิตวิทยาหลายท่านเขากล่าวอะค่ะ ว่าที่จริงแล้วเนี่ยมนุษย์ของเรานะจะมีตัวตนอีกด้านหนึ่งที่สร้างขึ้นเพื่อรับมือกับความรู้สึกเครียดกังวลหรือประหม่าหรืออะไรก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะสถานการณ์ที่มีผู้คนมากมายเนี่ยกำลังจับจ้องอยู่ มันคือการเหมือนสมมุติตัวตนของเราขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อให้เราเลิกยึดติดกับวิธีการคิดหรือการทำอะไรแบบเดิมๆอะค่ะ รวมถึงเสริมสร้างความมั่นใจ แล้วก็ทัศนคติใหม่ๆเข้าไปด้วย ไม่แน่ใจนะคะว่าคำนี้จะกลายมาเป็นชื่ออัลบั้มเต็มของน้องด้วยหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามใน MV นี้โปรดิวเซอร์ทีมงานผู้กำกับรวมถึงศิลปินเอง ต้องการสะท้อนให้เห็นภาพนะคะของผู้หญิงยุคใหม่ค่ะ ที่ต้องเผชิญกับความซับซ้อนของบทบาททางเพศ แล้วก็การพยายามรักษาภาพลักษณ์ที่สังคมมีความแบบคาดหวังเอาไว้อะแต่ว่าในขณะเดียวกันคือก็ต้องการปลดปล่อยความเป็นตัวของตัวเองออกมาด้วย คือมันเป็นอะไรที่มันยากอะค่ะสำหรับผู้หญิงยุคนี้อะพูดก็พูดเถอะ อย่างท่อนแรกนะคะ crack this wall ไอ้ทุบกำแพงให้แตกกระจาย คือเขาบอกว่ามันคือเนื้อร้องที่บ่งบอกถึงการทลายกรอบแล้วก็ค่านิยมแบบเดิมๆนะ และลิซ่าก็เป็นผู้หญิงเป็นตัวแทนเช่นนั้น เธอเป็นตัวแทนที่แบบทลายกรอบค่านิยมแล้วก็ความสามารถของตัวเองนะคะ อย่างฉากในกระจกเขาบอกว่ามันคือการสะท้อนภาพของน้องลิซ่าออกมาในหลากหลายมุมมอง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทและตัวตนที่หลากหลายของความเป็นผู้หญิง ในบทความที่เขาวิเคราะห์เขาบอกเพิ่มเติมว่าลิซ่าอาจเป็นผู้หญิงธรรมดาที่ชอบฟังเพลงแล้วก็เต้นรำในห้องนอน แต่อีกในแง่หนึ่งเธอก็คือศิลปินที่ทุ่มเทให้กับการสร้างสรรค์ผลงานเพลง ซึ่งในเวลาเดียวกันนั้น เธอก็ยังต้องเผชิญหน้ากับความกดดันและความคาดหวังในฐานะคนดังอีกด้วย ทีนี้ฉากที่น้องแต่งหน้าโปะเครื่องสำอางลงไปบนหน้าแบบเลอะๆหน่อย คือเขาต้องการสะท้อนว่าความงามเนี่ยมันคืออำนาจนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งในมาตรฐานที่สังคมได้สร้างขึ้นมา ซึ่งมันมักจะมาพร้อมกับเครื่องสำอางที่ละเลงลงไปบนใบหน้า แต่อีกนัยยะหนึ่งเบื้องหลังความสวยงามนั้นก็คือการปกปิดความบกพร่องของตัวเองให้เป็นไปตามค่านิยมที่มาตรฐานทางสังคมได้สร้างไว้ด้วย ส่วนฉากที่ส้นสูงเหยียบย่ำลงบนผลแอปเปิลที่ปรากฏใน MV อะค่ะ เขาบอกว่าเปรียบเสมือนการประกาศศักดิ์ศรีว่าผู้หญิงจะไม่ยอมถูกจำกัดอยู่ในกรอบแล้วก็ความคิดที่ล้าสมัยอีกต่อไป สะท้อนการปฏิเสธความเชื่อนะคะ ที่ว่าผู้หญิงเป็นบ่อกเกิดแห่งบาป ทั้งยังเปรียบเสมือนเครื่องยืนยันว่าผู้หญิงมีความสามารถที่จะมีอิสระแล้วก็เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเองได้ ส่วนฉากที่น้องลิซ่ากำลังเต้นอยู่นะคะ แล้วก็มีผู้ชายแอบมองเนี่ย อาจเป็นการแสดงถึงการเป็นผู้หญิงยุคใหม่ที่มีความมั่นใจในตัวเองนะ แล้วก็ไม่ยอมให้สังคมมาจำกัดความเป็นผู้หญิง เพราะเธอสามารถเป็นผู้หญิงที่มีทั้งความสวยและความสามารถ โดยไม่ต้องถูกตีตราว่าเป็นเพียงแค่วัตถุทางเพศ เพราะเธอสามารถควบคุมร่างกายและความเป็นตัวของตัวเองได้นั่นเองและนี่ก็คือบางช่วงบางตอนนะคะ ที่เป็นบทความจาก Post Today ที่เขาได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ใน MV New Woman นะคะทุกคน ใครเห็นด้วยยังไงหรือไม่เห็นด้วยอะไรยังไง เราสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ แอดมินก็สำหรับคลิปนี้แอดมินก็เอามาฝากไว้เพียงแค่นี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปดูรายการที่น้องลิซ่าค่ะไปออกที่เกาหลีต่อนะคะ มีวันนี้เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ค่ะ
What a meal. Bad luck a sucker, gotta make you tougher. Trying to say you suffer, don't blame your mother.